กเยอะมากแม่ นี่มีแปดผักเลยนะในวันนี้ เจ็ดอ่ะเจ็ดผักใช่ไหมเจ็ดอย่าง อ่ะมีน้ำจิ้มนะ น้ำจิ้มก็เตรียมแจกแล้วครับ ทำเองหมดกับมือครับ เครื่องเยอะหน่อย แต่คนกินเย็นครับ กินเย็นๆกินแต่ผัก ของมาจากเวียดนามเลยใช่ไหมเนี่ย ต้องสองห่อเลยนะ ครบหมูครบ คนห่อก็ต้องเพิ่มพลังนิดนึงใช่ไหม เครื่องเยอะเหลือเกินครับ น่ากินมากเลยน้ำจิ้มก็อร่อย รอน้ำ ผักเยอะเหลือเกิน ขั้นตอนการทำก็ยุ่งยาก ให้กินผักกินหญ้านี่แหละ คนกินก็จะได้เย็นๆนะแม่เนาะ เย็นๆเย็นๆเนี่ยนะ มีแต่กินผักครับ เตรียมเครื่องไว้เลย